อีกแล้ว เจออีกแล้ว เจอหน้าไอ้บังอีกแล้ว เมื่อวานเพิ่งลงคลิปไป วันนี้ลงคลิปอีกแล้ว อะไรวะทำไมมันมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยวะตอนนี้เนี่ย ผู้ว่าภูเก็ตนับถือศาสนาอิสลาม แอบขนมนุษย์ต่างดาวเอ้ยมนุษย์ต่างดาว แอบขนมุสลิมต่างด้าวเข้ามาในเวลาค่ำคืน หวังตบตาชนพุทธ หวังขยายเผ่าพันธุ์แบบก้าวกระโดดกลืนไทยให้สิ้นชาติในเร็ววัน ภัยความมั่นคงของชาติอย่างร้ายแรง เห็นโพสต์แบบนี้แล้วนึกถึงคำนี้เลย
หืม ชัวร์เหรอ
ผมเห็นในกลุ่มของอ่าบรรดาสล็อตกลุ่มชนของชาวสล็อตเนี่ยได้มีการแบบว่าแชร์ข้อความนี้เนี่ยไปแบบ เยอะมากๆ เยอะๆเยอะๆเยอะจนแบบเยอะอะเยอะจนมันแบบ เออเยอะจนกูมีความคิดในใจว่าเขาไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลกันเลยเหรอคือคนเราเนี่ยเข้าใจนะว่าโลกเนี่ยมันเป็นโลกแห่งข่าวสารโลกแห่งอ่าอินเทอร์เน็ตโลกแห่งที่แบบว่า พวกข้อมูลข้อมูลอะไรเงี้ยมันสามารถเข้าสมองเราได้แต่เราอย่าลืมนะว่าการที่ข้อมูลมันเข้าสมองเราเนี่ยเราก็จะต้องใช้สมองในการวิเคราะห์แล้วก็หาข้อมูลด้วยซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผมได้รับการแจ้งมาใน inbox เนี่ยประมาณสองชั่วโมงที่แล้วตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ก็คือตีห้าห้าสิบห้านาทีผมใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลประมาณสี่นาทีไปเจอข้อมูลตัวนี้มาครับข้อมูลตัวนี้นะครับผมได้รับการเปิดเผยมาจากเพจ Anti Fake News Center Thailand นะครับผมซึ่งเพจนี้เนี่ยเขาจะเป็นเพจที่ทำการรวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาทำการตรวจสอบมาทำการหาข้อมูลหาความจริงว่าข่าวนั้นเนี่ยเป็นข่าวจริงข่าวเท็จหรือว่าข่าวปลอมหรือว่าเป็นข่าวที่มีการบิดเบือนไหมเพจนี้สำหรับผมนะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับยุคนี้ในการที่เรานั้นอาจจะใช้อ่าประดับบารมีในสมองของเราว่าข่าวไหนเนี่ยเป็นเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมข่าวเท็จเราจะได้ไม่ต้องโดนหลอกโดยจากข้อมูลที่เขาได้ทำการเผยแพร่นะครับมีดังนี้ข่าวปลอมอย่าแชร์ผู้ว่าจังหวัดภูเก็ตแอบลักลอบนำมุสลิมต่างด้าวเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมายตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ประเด็นเรื่องผู้ว่าจังหวัดภูเก็ตแอบลักลอบนำมุสลิมต่างด้าวเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมายทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตพบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จกรณีที่มีการโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพที่ระบุว่าผู้ว่าจังหวัดภูเก็ตแอบลักลอบนำมุสลิมต่างด้าวเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมายหวังขยายเผ่าพันธุ์และกลืนกินไทยให้สิ้นชาติทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตได้ตรวจสอบโพสต์ดังกล่าวแล้วชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงเนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนับถือศาสนาพุทธอีกทั้งไม่มีการลักลอบขนย้ายประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมายแต่อย่างใดดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าแชร์อย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือไม่แชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อไปในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจากสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ต ก็นะ ตามนั้นแหละ ไม่มีอะไรจะพูด <laughs> บางทีคนเราอ่ะเวลาเราได้รับข้อมูลหรือว่าได้รับข่าวสารอะไรอย่างเงี้ย เราก็น่าจะหาข้อมูลหรือไม่ก็ฟังหูไว้หูสักหน่อย